นั่งลงคุณนั่งลง นั่งลงก่อน <laughs> ชอบใช่ไหมอ่ะนั่งลงเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะแต่นเต้นแต่นเต้น
เต้นเต้น
จุมจุมหันมาจุมไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขินมันเกิดขึ้นไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ละ
โอเคจุมจุม
สวัสดีนะคะทุกคน
จุมจุมนั่งลงจุม
วันนี้แก๊ง มะขามปึกน้อยลูกข้าเจ้านะคะ ขอนำเสนอการรีวิว มะจิ๋ว Grooming Shop แถมเทศ
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
วันนี้เราจะมารีวิวชีวิตลูกชายสองตัวของจุนแม่นะคะ ผู้ที่เป็น หมูทดลอง
นั่งลง
เป็น หมาฝึกหัด <laughs> ให้กับจุนแม่ผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะทำ grooming grooming shop ทุกคนคะตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะจำกันได้ไหมคะ
เปิดร้านกลุ่มมิ่งซะหน่อย
พี่ฮะ นี่ตุ้มเอง
ไม่ต้องเขินลูกหนูนั่งหนูนั่งดีๆไม่ต้องเขินอ่ะพี่ขามมา
นะอย่ามาถ่ายใกล้ๆนะอย่ามาถ่ายจุมไม่มั่นใจ จุมยิ่งไม่ค่อยมั่นใจอยู่
อ่ะพี่ขามขึ้นมานั่งกับแม่อ่ะพี่ขามขึ้นมาเร็ว ไม่ขึ้น
คือวัน คือวันนี้อ่ะอยากจะเสนอนำเสนอให้เห็นจริงๆว่า พี่ตุ้มมี่ของเราตุ้มมี่ตุ้มมี่นั่งลงสิลูกจุมนั่งลง
นั่งลงจุมนั่งลง
เร็วให้พี่ๆเขาเห็นความ จุปูจิปี้ของจุมหน่อย
เออจุมนั่งลงเออ
นี่ ว้าว
เอ อ
หล่อเท่ไหมคะทุกคน อันนี้จูมเองแม่ แม่อะ แม่อะอยากจะเป็นช่างอ่ะ แล้วก็เอาจูมมาเป็นหมูทดลอง เป็นหมูอะไรนะ ก็เลยสภาพอย่างที่เห็นนะครับ
น้ำก่อน
ทุกคนจำ before ได้ไหม ก่อนหน้านี้อ่ะจูมจะเป็นหมาหล่อเท่ขนยาว ตอนนี้ ก็หล่อเท่อยู่นะลูกนะเราต้องมั่นใจในตัวเอง ใช่ไหม อันนี้พี่จูมนะฮะ ทุกคนว่า พี่จูมเหมือนใครฮะ ตรงนี้ <laughs>
ถ่ายใกล้สิ
พี่จูมเหมือนใคร
มานี่จุมมานี่จุมมานี่
ดูหน้าจูมกัน ดูหน้าจูม ดูหน้าจูม
อาจุมมาหาแม่เลี้ยวจุมมาหาแม่เลี้ยว
ขนก็จะพอตัดสั้นก็จะเห็นรอยแตกลายของชั้นไขมันอ่ะไม่ใช่ ชั้นขนเท่ที่สุด
นั่งลงโอเค ไป
อย่ามาถ่ายหน้าได้ไหมนะไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเข้าใจไหมอย่ามาถ่ายใกล้ๆ นี่นะคะจุมมี่ของเรา คือไม่อยากจะบอกเลยว่า จุมน้ำไม่อยู่หนึ่งวันนะ แม่กลับมาเฝ้าบ้านอยู่กับลูกชาย แม่ขออนุญาตมาเฝ้าลูกชาย แป๊บเดียวอ่ะ ครึ่งวันเองอ่ะ
โอ้อันนี้เนียนเลยนะนะดูดูดูทรงขนที่หัว
พอ ในสภาพที่แบบกลับมาเห็นอ่ะ อืมมันเหลือแค่นี้อะทุกคน อันนี้พี่
ไปกินข้าวมา
อันนี้พี่จูมแทนแทน พี่ขามเราก็ใช่ย่อย
มาพี่ขามขึ้นมา ขึ้นมาเด้อ
ขามนี่
หมวกแม่
หมาหล่อของเรา
อยากใส่หมวก ขึ้นมาขึ้นมาแม่โอ้ขึ้นมา มาขึ้นมาเร็ว
ดูสภาพซะก่อน พี่ขาม พี่ขามเอาหน้าหน้ามา พี่ขามก็
ๆนะพี่ขามขึ้นมานั่งลงกับแม่มา มาขึ้นมาตรงนี้
จะวุ่นวีวุ่นวายนิดนึงครับ
อ่าขึ้นมา มาขึ้นมาเร็วๆสิขึ้นมานี่
พี่ พี่ขามก็สภาพเดียวกันนะ ไม่ <laughs>
ก็เนียนอยู่นะ
ก็ ก็ไม่พ้นฝีมือแม่เหมือนกันนะ
ก็เนียนอยู่นะ
ไม่อ่ะ ขามรู้ตัวฮะ ขามเขินนะ
โอ้
ขามเขินพี่
ทำเป็น
พี่ พี่เมฆ พี่เมฆช่วยขามหน่อย ขามก็ได้ทรงนี้มาแผงคอยังกับสิงโตของเราหายไปไหนหมด เห็นแต่ความดีนะที่มีความหูลู่เป็นแบบฉบับอยู่ก็เลยดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่
พี่เมฆดีกว่านั่ง
ใช่ไหม อยู่กับพี่เมฆดีกว่า มั่นใจกว่าเยอะเลย หล่อไหมนะ หล่อไหมพี่พี่ พี่พี่มะขามหล่อไหม
ดูทรงผมพี่พี่เมฆกับขามดูใครหล่อกว่ากันเทียบกันจัดจะเลย
ยังหล่ออยู่ไหม เนี่ยว่าจะให้แม่ตัดขนตัดผมให้พี่เมฆเหมือนกันอ่ะ จะได้หล่อเหมือนกัน ทุกคนว่าโอเคไหม ทรงนี้ของขามอ่ะ ดูการสไลด์ขนของแม่ มันก็จะเป็นไปตามความดิ้นของขาม แต่ว่าก็โอเคพอรับได้ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ แม่กลัวพวกเราเป็นบ้า อ่ะไม่ใช่ แม่กลัวพวกเรา heat stroke ก็เลยจับกล้อนซะเป็นอย่างที่เห็นเลยอ่ะ ทุกคนก็เสียความมั่นใจไปนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่นะ เมฆเตาไปฮะ เตาไป ทำก็โอเค โอเค โอเค ตัดภาพมาที่ ตุ่มโอเคไหมลูก ตุ่มโอเคนะ
จุ๊บโอเค
โอเคไหม ดูจากหน้าตาแล้วตุ่มโอเคไหม
อ่ะจุจุบุจุบุก่อนจุบุจุบุกับแม่ก่อน
ตุ่มอย่าหลบสายตาลูก ตุ่มโอเค นายอย่าช้อนต่ำนายอย่าช้อนเยอะ
จุบุโอเคไหม
นายอย่าช้อนรู้อยู่ว่าตุ่มไม่โอเค นายอย่าช้อน <laughs> นี่นะฮะ
จุบุจุบุหน่อยจุบุจุบุเร็วๆ
จิ๋ว Grooming Shop ความใฝ่ฝันของแม่จะเป็นจริง
จุบุจุบุจุบุ
โอเค เดี๋ยวเราจะมีภาพ before after ให้ดูด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน
Wow.
มันเป็นไรอ่ะ แม่ไปแม่ไปจับใครมา
ดูท่าพับเพียบของเขาอยากให้เห็นท่าพับเพียบและแผงไขมันเอ้ยแผงขน
เป็นลายริ้วไขมันเลยอ่ะไขมันแตกเขิบเลยอ่ะ
แผงนิ้วไขมัน ความเนียนกริบดูมีมีสัญลักษณ์รูปดาวแฉกไม่ใช่
ใช่ นี่โค้งไหมแม่ดู
มีความเป็นโค้งอันตัน แล้วก็ หุ่นแบบบั้งข้าวหลาม
<laughs> นี่ขนาดตัดขนแล้ว
ตัดขนแล้วก็ผอมลงนิดนึงเห็นไหมจูมไม่ได้อ้วนนะจูมอ้วนขน
พี่ขามสิ
ดูเป็นริ้วๆเลยริ้วไขมัน อีขามอ่ะส่วนขามามั่นใจเสมอเมื่อเธอต้องการ ก็รออยู่นะทุกคนไหม ก็รออยู่รออยู่ รออยู่ ก็ได้อยู่ โอ้ยกระต่ายน้อย ทุกคน เป็นไงฮะ ทุกคนว่า มะขามมะจูมหล่อไหมฮะทรงนี้โอเคไหมผ่านไหม คอมเมนต์บอกด้วยนะ
ผ่านไหมคุณไม่กล้าจูงฟันผ่านไหมไอ้ไรยุ
พี่พี่คอมเมนต์บอกแม่หน่อยว่าจูมโอเคไหม ขามล่ะทรงนี้โอเคไหมหล่อไหม